ทาง Honda ประเทศอินเดียเองนะครับ ได้ทำการเปิดตัวรถสกูตเตอร์รุ่นใหม่อย่าง New DIO สองพันยี่สิบ โดยทำการเคาะราคาเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ อินเดียรูปี หรือแปลงเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งความจริงแล้วรถมอเตอร์ไซค์ในตระกูล DIO นั้น เชื่อว่าเหล่า biker ชาวไทยหลายๆคนน่าจะรู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี สำหรับ New Honda DIO สองพันยี่สิบ นั้น ถือเป็นรถในแนวสกูตเตอร์รูปทรงทันสมัย ที่มาในพิกัดเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้าหนึ่ง ซีซี แบบ หนึ่ง ลูกสูบนะครับ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า พี เอส ที่ แปดพัน รอบต่อนาที และ torque หรือว่าแรงบิดสูงสุดนั้นจะอยู่ที่ เก้า นิวตันเมตร ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เป็นรถที่เน้นแรงบิดในย่านความเร็วต้นเป็นพิเศษ และก็ยังมีฟีเจอร์ที่ช่วยในการประหยัดน้ำมันอย่าง Honda อี เอส พี Technology และระบบช่วยในการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้มีความเงียบและนุ่มนวลอย่างระบบ เอ ซี จี นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับ ตัวรถยังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอย่างการออกแบบไฟหน้า แอล อี ดี แบบใหม่ หน้าจอแสดงผลแบบใหม่ที่จะเป็นดิจิตอลเต็มรูปแบบ ในขณะที่ล้อรถนั้นจะมีขนาดอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบ telescopic และมีปุ่มควบคุมการติดและดับเครื่องยนต์มาให้ด้วย รวมไปถึงที่ครอบท่อไอเสียที่ออกแบบมาใหม่ ภาพรวมแล้วก็ถือว่ามีความแตกต่างไปจากเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้พอสมควรเลยทีเดียว New Honda DIO สองพันยี่สิบ นั้นนะครับ จะมีทั้งหมด สี่ สีให้เลือกได้แก่ สีเทา สีน้ำเงิน สีแดง และสีส้มสำหรับรุ่น Standard ส่วนรุ่น Deluxe นั้นจะมีให้เลือกอยู่ สาม สีได้แก่ สีแดง เทา และเหลือง โดยเบื้องต้นนั้นรถรุ่นนี้จะทำตลาดกันที่ประเทศอินเดียเป็นหลักครับ